ส่วนวันนี้กระทรวงแรงงานครับวันนี้มีข่าวดีสำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงานและก็บริษัทต่างๆเพราะว่าอะไรวันนี้รัฐมนตรีแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นประธานและสักขีพยานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานระยะที่สาม ระหว่างประกันสังคมกับธกส ธนาคารส่งออกเพื่อการนำเข้าด้วยนะธนาคารกรุงไทยด้วยธนาคารกรุงเทพด้วย ยู โอ บี ธนาคารไทยเครดิตนะคือปลัดแรงงานแล้วก็เลขาธิการประกันสังคมคณะกรรมการผู้บริหารกระทรวงแรงงาน สภาหอการค้าตัวแทนนะเป็นสักขีพยานโครงการนี้ สำคัญยังไง โครงการสินเชื่อระยะที่สามเป็นความร่วมมือ เพื่อที่จะให้สินเชื่อ นะ สินเชื่อเนี่ยเงินวงเงินรวมเนี่ยสามหมื่นล้านนะครับ เป็นเงินจากงบกองทุนประกันสังคม สองหมื่นล้านงบจากรัฐบาลอีกหมื่นล้าน รัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการเปิดเผยว่า ตระหนักว่าสถานประกอบการจำนวนมากเผชิญกับความท้าทายในการรักษาแรงงาน ในระบบประกันสังคมไว้ ขณะที่ลูกจ้างเองก็ต้องการความมั่นคงในชีวิตนะจึงต้องส่งเสริมให้สถานประกอบการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ที่มีเงื่อนไขผ่อนปลน สถานประกอบการอยู่ต่อไปได้ นะไม่ ขาดใจตายไปซะก่อน
ค่ะ
มีเงินสินเชื่อต้นทุนถูกมาช่วย
อืม
แต่ต้องรักษาการจ้างงานรักษาธุรกิจรักษาคนเอาไว้ เดี๋ยวลองไปฟังเพิ่มเติมจากรัฐมนตรีครับ
เรามาช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการก็ตามที่เงื่อนไขนะครับว่าถ้าสองร้อยคนคุณได้กี่ล้านสิบห้าล้านนะครับสองร้อยคนถึงสองร้อยหนึ่งถึงห้าร้อยคุณได้สามสิบล้านถ้าเกินกว่าห้าร้อยหนึ่งคนขึ้นไปจนพันคนหมื่นคนหรือกี่คนคุณก็สามารถกู้ได้ห้าสิบล้านบาทนั่นก็หมายความว่าเอามาเสริมสภาพคล่องแต่ไม่ใช่เอาไปรีไฟแนนซ์ เราต้องการว่าเงินเราอัดฉีดเข้าสู่ตลาดผ่านสถานประกอบการเนี่ยสถานประกอบการต้องได้ประโยชน์เมื่อสถานประกอบการเดินหน้าได้ เพื่อนๆผู้ใช้แรงงานเราก็มีงานทำต่อไป นี่มันเป็นผลพวงที่จะเป็นทำอะไรครับ ทำให้ระบบการจ้างงานมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับเรามาช่วยเสริมสภาพ
คือเติมสายป่านต่อลมหายใจให้สถานประกอบการแต่มีเงื่อนไขรักษาการจ้างงานนะ
ค่ะ ค่ะ
สถานประกอบการอยู่ได้ธุรกิจอยู่ได้ลูกจ้างก็อยู่ได้ สถานประกอบการที่มีลูกจ้างไม่เกินสองร้อยคนกู้ได้สูงสุดสิบห้าล้าน ลูกจ้างสองร้อยหนึ่งคนถึงห้าร้อยคนเนี่ยกู้ได้สูงสุดสามสิบล้าน
อืม
สถานประกอบการที่มีลูกจ้างมากกว่าห้าร้อยคนขึ้นไป กู้ได้สูงสุดไม่เกินห้าสิบล้าน
อืม
แล้วเป็นอัตราดอกเบี้ยต่ำ ดอกเบี้ยพิเศษนะถ้ามีหลักทรัพย์ค้ำประกันดอกเบี้ยคงที่ไม่เกิน สอง จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสามปีแรก ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ไหม ไม่มีหลักทรัพย์หรือใช้บุคคลค้ำประกันดอกเบี้ยไม่เกิน สี่จุดเจ็ดห้า ต่อปี และถ้าเป็นลูกค้าธนาคารเดิมมีประวัติก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีก อันนี้เป็น นโยบายที่ช่วยเหลือสถานประกอบการเพื่อช่วยเหลือต่อไปยัง คนทำงานให้ยังมีงานยังมีงานก็ยังมีเงิน
อืม
มีเงินก็ยังมีกำลังซื้อก็หมุนเศรษฐกิจกลับมา
ค่ะ
นะวันนี้ก็ลงนาม เอ็ม โอ ยู กันเพื่อเดินหน้า
ค่ะ อันนี้เป็นภาคสำคัญเลยนะคะ ภาคอุตสาหกรรม